ใช้พลังจิตลากรถไฟ หลวงพ่อกัสสปมุนี วัดปิปผลิวนาราม จังหวัดระยอง ในสมัยที่หลวงพ่อกัสสปมุนี ได้เดินทางไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดียเป็นหมู่คณะ ในการเดินทางครั้งนั้น ช่วงเช้าวันหนึ่ง ตู้นอนรถไฟของคณะ ถูกจอดทิ้งไว้อยู่ห่างจากตัวสถานีเกือบ 300 เมตร ทั้งนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องเข็นมาไว้ที่ใกล้ๆสถานี เพื่อใช้ประกอบกิจส่วนตัว แต่เจ้าหน้าที่ของสถานีไม่เพียงพอ กลับกลายเป็นเหล่าคนหนุ่มและพระสงฆ์ของคณะจำเป็นจะต้องช่วยกันเข็นรถไฟตู้นอน ไปไว้ในสถานีกันเอง แต่เนื่องจากสถานีตั้งอยู่บนเนิน การใช้แรงงานดังกล่าวจึงไม่ประสบความสำเร็จ เข็นเท่าไหร่ก็ไม่ขยับ ในขณะนั้นเอง มีโยมคนหนึ่งในหมู่คณะ ลองอาราธนาหลวงพ่อกัสสปมุนี ด้วยสำเนียงที่เป็นเชิงทีเล่นทีจริงว่า ช่วยที หลวงพ่อ ช่วยที หลวงพ่อ ว่าแล้วหลวงพ่อกัสสปมุนี จึงได้ใช้ไม้เท้ายาวราวเมตรครึ่ง ยกชูขึ้นในอากาศ แล้วก็ส่งไม้เท้ามาที่โยมคนนั้น จากนั้นท่านจึงได้ตั้งท่าเดินนำหน้า โยมคนนั้นจึงรีบคว้าไม้เท้าที่ท่านส่งมาทันที ทันใดนั้น โยมคนนั้นกลับรู้สึกราวกับถูกไฟฟ้าดูด เหมือนไปจับสายไฟฟ้าแบตเตอรี่รถยนต์ และตู้นอนรถไฟอันใหญ่โตหนักอึ้ง ก็แล่นปลาดปลาดขึ้นไปตามรางสู่สถานีอย่างง่ายดาย น่ามหัศจรรย์ สร้างความตะลึงงึงงันให้แก่ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ที่ได้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าวต่อหน้าต่อตา สุดที่จะกล่าวพรรณนาเป็นอักษรภาษาใดๆได้ มีศิษย์ท่านหนึ่งถามหลวงพ่อกัสสปมุนีว่า ตอนที่หลวงพ่อใช้พลังจิตลากรถไฟขึ้นเขาที่อินเดียนั้น หลวงพ่อทำอย่างไร หลวงพ่อตอบว่าใช้การรวมพลังเข้ามาเป็นหนึ่ง และออกเดินนำหน้าทันที ไม่เหลียวหลัง ไม่ใช้อิทธิวิธี หากเป็นการใช้อาโลกสิณดึงรถไฟขึ้นไป